6 อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่ควรมีติดบ้านไว้ 1. กล้องวงจรปิดติดตามมุมบ้าน ช่วยบันทึกสถานการณ์ต่างๆ ทั้งภายในและรอบบ้านได้อย่างดี 2. ประตูดิจิตอลล็อกเพราะต้องใช้คีย์การ์ดหรือใส่รหัสผ่าน เป็นการเพิ่มความปลอดภัยอีกหนึ่งระดับ 3. เครื่องตรวจจับควันไฟ ช่วยตรวจจับควันและส่งสัญญาณเตือนเมื่อเกิดควันไฟมากกว่าปกติ เพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ เพราะอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา 4. สัญญาณการขโมย จะช่วยตรวจจับผู้บุกรุกที่ไม่ได้รับอนุญาต จะส่งเสียงแจ้งเตือนให้เจ้าของบ้าน แถมยังดึงดูดให้เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยได้ทันเวลา 5. ติดเหล็กดัดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับบริเวณบ้าน เพราะเหล็กดัดมีความมั่นคงแข็งแรง หากมีการโจรกรรมเกิดขึ้นเนี่ย โจรก็ไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้ง่าย ๆ และเจ้าของบ้านยังระงับเหตุได้ทันเวลาอีกด้วย 6. ถังดับเพลิง ทุกบ้านควรมีติดไว้ เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากเพลิงไหม้ และสำหรับใครที่กำลังสนใจอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่ BuildingVille ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช 55 หรือสามารถเข้ามาซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ